สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมนะกุ้งนะฮะกับนะช่องไปไหนดีนะฮะสำหรับวันนี้ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะฮะวันนี้ผมมีนะ ของมาแนะนำนะฮะวันนี้สำหรับชาบูหม้อไฟแต่ไม่ต้องใช้ไฟเฮ้ยไม่ใช้ไฟไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะเป็นยังไงก็ไปชมกันนะฮะสำหรับใครที่นะยังไม่ได้กดติดตามก็กดฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยครับ ครับผมนะสำหรับนะฮะชาบูหม้อไฟหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหม้อไฟตรงนี้นะฮะวันนี้ก็ผมไปเจอในตลาดมานะฮะมีสองรสชาตินะฮะไปอยากรู้ว่ามีรสชาติอะไรมาขอมา มาแล้วนะฮะสำหรับด้านนี้จะเป็นนะฮะชาบูน้ำดำนะฮะผมสำหรับด้านนี้จะเป็นรสหมาล่านะฮะแต่รสหมาล่านี้เขาบอกว่าเผ็ดมากผมยังไม่ลองกันแล้วกันเนาะส่วนด้านนี้จะเป็นชาบูน้ำดำนะฮะสำหรับใครที่ชอบผักชอบเนื้อนะฮะสามารถใส่เข้าไปได้เลยนะฮะสุกโดยไม่ต้องใช้น้ำร้อนสุกโดยไม่ต้องใช้ไฟนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะเรามีชาบูหมาอ่าชาบูน้ำดำแล้วเราก็นะฮะยังขาดอุปกรณ์นะฮะอ่ะของมา ป๊าบนี่เลยนะฮะน้ำนี่ยังเย็นๆอยู่เลยนะยังออกจากตู้เย็นใหม่ๆนะเป็นน้ำเย็นนะฮะไม่ใช่น้ำร้อนนะฮะอ่ะสำหรับใครที่นะ อ่าชอบความสะดวกนะฮะก็สามารถลองเอามาทานได้นะฮะอ่าเขาเรียกว่าคัพละเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผม อ่ะ เขาบอกว่าใส่เนื้อสัตว์เข้าไปได้หรือว่าใส่ไข่ใส่ผักเข้าไปได้วันนี้ผม หาเจอแต่ไข่นะฮะเดี๋ยวไข่มาปั๊บ มาแล้วนะฮะนี่แล้วนะฮะครบแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผมเขาบอกว่าใช้เวลาเพียงสิบห้านาทีเท่านั้นนะสำหรับใครที่นะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะฮะรูปทรงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะแกะพลาสติกมันออกก่อนนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ทิ้งก่อน อ่านี่ข้างในก็จะมีแพ็กเกจแบบนี้นะครับนะฮะก็จะมี เป็น ผักแห้งให้นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นซอสนะครับซอสน้ำดำนะครับผม แล้วก็มี ส้อมให้หนึ่งอัน นะมีเนื้อมาม่านะครับแล้วก็มี ชามด้านในครับผมชามด้านในนะครับแล้วก็จะมีอ่าอันนี้ มันคืออะไรอ่ะ ห้ามจับห้ามเผาไฟ ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวนี้นะฮะน่าจะเป็นถุงให้ความร้อนนะฮะผมนะครับผม ทำไมได้มาสอง เดี๋ยวเราแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไร อ่ะนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นให้ความร้อนนะครับผม นะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงเข้าไปใน อ่า ในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านวิธีการกินครับ เมื่อกี้ลืมอ่าน อ่า แยกถ้วยออกข้างนอกนะ ฉีกครับผม เดี๋ยวเราจะแกะนี่ใส่ไปเลยนะครับผม เขาบอกว่าให้แกะถุงร้อนนะฮะ ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็เทน้ำเย็นเข้าไปนะฮะ เทน้ำเย็นเข้าไปขอบล่างนะครับ เขาบอกว่าขอบล่าง นะ ประมาณนี้นะครับผม นะฮะ แล้วก็ แกะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ เข้าไปในถ้วยถ้วยนี้นะครับ แกะเข้าไปนะฮะ แกะใส่เข้าไปในถ้วยนี้นะฮะ เราจะมาดูกันนะฮะว่าหน้าตาจะอร่อยหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ร้อนแล้วครับผม เห็นควันไหมฮะ เห็นควันไหมฮะ ผมยังไม่ได้ใส่เข้าไปเลย ไม่ทันซะแล้ว ปั๊บนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงเข้าไปครับผม อุ๊ยอุ๊ยร้อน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  ร้อนจริงครับผม ร้อนจริง ร้อนจริง อ่า ใช้ปากนะครับผม ขออนุญาตนะครับ มันไม่ทันละ ปั๊บ นะฮะ เทน้ำเข้าไปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ไข่เข้าไปหนึ่งฟอง อุ๊ย ร้อนจริง โอ้ ร้อนร้อนร้อน เขาบอกว่าปิดฝาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ดูนะครับผม ควันขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ ครับผมทุกคนนะฮะ เห็นควันไหมครับผม โอ้โห ร้อนจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาแอบดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ แต่รู้สึกร้อนมากจริงๆ ไอ้แก้วนั้นไม่เกี่ยวนะครับ โอ้โห เดือดปุ๊บๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้ก่อนนะครับผม ครับ สิบห้า นาทีผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหน้าตามันเป็นยังไง หน้าตามันจะน่าทานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันพร้อมกันเลยนะครับ ชแวง โอ้ น่าทานมากๆเลยครับผม เดี๋ยวเราไปทานกันเลยครับผม หน้าหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ แต่ร้อนมากเลย อ่า สุกจริงๆครับผม ตัวนี้นะฮะ โห น้ำไม่มีเลยอ่ะ เรามาลองคำแรกกันดีกว่านะฮะ โอ้ ฮะเป็นไงฮะ เดี๋ยวลองมาชิมรสชาตินะฮะว่ารสชาติจะโอเคหรือเปล่านะฮะอันนี้เราใส่ไข่ไปหนึ่งฟอง นะโอ้โหน้ำลายไหลเลย หิวด้วย ใช้ได้ครับผม เหมือนมาม่าทั่วไปครับ อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะฮะก็อันนี้ก็นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็บอกว่าอร่อยสำหรับใครที่ไม่ชอบก็นะฮะก็ ก็ตามสไตล์ของใครของมันเนาะยังไงก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินก่อนนะฮะวันนี้โอ้โห ชาติพอใช้ได้ครับ แต่ผมยังไม่เคยกินหม่าล่าเดี๋ยวเรานะสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับใครที่นะอยากทดลองอยากนำมาลองทานหรือว่าลองกินบ้างนะก็สามารถซื้อได้นะฮะตาม ห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามตลาดนะก็แล้วตามจะเขียนว่า นะหม้อไฟไม่ต้องใช้ไฟนะฮะตัวนี้นะฮะจะมีของของประเทศไทยแล้วด้วยนะฮะแล้วก็มีของต่างประเทศนะฮะของประเทศจีนที่เขากำลังคิดกันอยู่ตอนนี้นะฮะก็หาซื้อมาทานได้นะครับละสามสิบห้าบาทนะฮะก็ไม่แพงมากนะฮะก็สามารถใส่ไข่ใส่เนื้อใส่อะไรเข้าไปได้นะฮะสำหรับวันนี้ก็นะสำหรับใครที่ นะฮะก็ใครที่ยัง อยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าอยากให้ผมกินรสหม่าล่าตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปตรงนี้ก็ได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะสำหรับนะท่านที่ติดตามชมนะฮะคลิปนี้มาจนจบนะฮะก็ยังไงก็ขอฝากนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านใต้คลิปตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะเพื่อนะสำหรับ อ่า คอมเมนต์ด้านใต้คลิปเพื่อที่นะเราจะได้นำไปปรับปรุงนะฮะยังไงก็ต้องขอฝากช่องไปไหนดีด้วยนะครับไปไหนดีสวัสดีครับ